เอาตัวคือเรียนให้เรียนมา
เฮ้ยไอ้ต้นกู
เอา แต่นี้เสีย มาคือมาอีเสีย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 ไม่เรียนไม่ใส่ เอาเสียทุกเอาเสียคือดำห้องกระดำ
เอ้า มึงว่ากูดำเหรอทำไมไม่มีกูขับม้าอีกตัววะ
ไม่เสียขับไม่เป็นอ่ะ
รู้มึงดูถูกกูกูอาจจะขับเป็นก็ได้
เราต้องเอา
ยิงใคร ยิงบักจอนนะ
อย่า
ยิงแก่ๆได้ไหม
ไม่ได้มันก็ไม่แก่ขนาดนั้นก็ไม่ว่ามัน
ยิงมัน
สีมันว่าได้ ตัวมันแย่งเองของมันนี่
เฮ้ยกูแม่งเป็นหน่วยซุ่มยิงนะ กูระแวงไอ้เผื่อมีคนโจมตีด้านหลังนะ ดี ยิงให้เด็กมันรู้ว่าเข้าเมืองจะพากูเล่นเกมเหี้ยให้กูขี่ม้าก็จบแล้วตัวนั้นน่ะ
ไม่ได้
แม่งวิ่งตามกู
เสียมาอยู่ครับเสียอยู่ตรงนี้ กดคิวกดคิวเหมือน
ตรงไหน
GTA เลยอยู่นี้ เห็นไหมแย้มมันเห็น ประจำจุดไว้ เออ
อ้าว
เอซิก้าฮะ
เดี๋ยวเฮาเมียนบักเสือขาวนะ
ได้ เสียจะเมียนใคร
ไหนกูยังไม่เห็นใครเลยสัตว์
นี่ไง ไม่เห็นเหี้ยเลย
จะเอาบักกูจะเอาบักเสื้อสีเทาเด้อ
ยืนหัวโดเดกันอยู่เนี่ย
มึงเห็นไหม นี่เงินของมึงมึงสามารถฝากไว้กับกูได้ ทำแล้วทำไมกูต้องฝากกับมึงบักสัตว์ มึงยอมพามมึงมั่ว มึงอย่ามาทำตัวใหญ่อย่างกับบ้านแล้ว
เอา อันนี้คือคุยกับนายธนาคารบ่หรืออะไร
ทำตัวโอ้อาจหรูหรา แมนก็คุยกับแบบนักธุรกิจ
โอ้
โอ้เออก็ดีค่ะมึงเว้าจั่งซั้น
เอาว่าหันบอกไทยอยู่แม่นบ่
กูก็มีนิดนึง เงินใช้ก่อนตายกูมีนิดนึงบักสัตว์มึงเบิ่งปืนนี่เงินกูนี่
เอ๊ะ
เดี๋ยวเร็วๆมาทางนี้
อยู่กับใครนี่ก็ไม่รู้
ไอ้แดงๆยิงหมดเลย เอาตัวคือเรียนให้เรียนมา
เฮ้ยไอ้ต้นกู
เอา
อีสัตว์ ตลกแล้ว
เสียขึ้นตัวนี้เสียขึ้นมา
ใครอยู่ข้างในนั้นวะ
อ๋อ protect คุณลุง protect คุณลุงไป เอาเธอก็เรียนให้เรียนนะ เสียขึ้นมา
กูขึ้นไหน
พาพ่อใหญ่นี่มาเสีย
โอ้ยสัตว์มันนี่หว่านึกว่ามึง
เสียมาขึ้นแต่นี้เสีย มาขึ้นมาอีเสีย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 ไม่เรียนไม่ใส่ เสีย เสียขึ้นมาเสีย
มึงอยู่ไหนอีควาย
เสีย นี่เสียไปไหนนี่มาตรงนี้กดอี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 
มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย
มันจะเรียนไปคืนน้ำข้าเจ้าเสือเอาเป็นศัตรูอ่ะ ยิ่งโป่งโป่งโป่งเราจะไปจุดอันนี้กัน อ้าว ทำไมอ่ะ กด
อ๋อขี่รถตกผา
เอาเสียทุก
เอ้า
เสียขึ้น ได้เท่าไหร่
เอากูตาย
<laughs> เสตก
โอ้ เอาตัวเบิ่งนี่เอาตัวเบิ่งนี่
ธนาคารเขาลา
เอาเสคือดำห้องก็ดำ
มึงว่ากูดำเหรอไอ้
เสมาดูนี่เส
เสียงเป็นบ่าเอียงของมันวะ
เออ ดับไฟดิใครดับได้
กู
เป็นบ่าเอียง
เอ้า
<laughs> หมดเจียม
อุ้ยเอาแขนขาดเบิร์ดพวกตัว เอาสุด
ตัวเบิ่งในยตีพาบินน้ำมัน
แม่งดีกว่า
<laughs> เขาจะดีบเสียเรื่องไปได้ผาเนี่ย เอาตัวขวาเท่ไหม ได้เสีย
อะไร
ตลกตลก
ไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้า
<laughs>
เอ้า ทำไมเพื่อนตายเบิดอ๋อ อะไรเดี๋ยวกูเอาศพเออ มาเหี้ยไหนไม่เห็นมีใครมาเลย
อ้าว
เสียมันยิ่งตัวเอา เสียมันยิ่ง
ห่าวติ
เสียมันยิ่งสุกคนเลยว่ะ
โคตรมั่วมันไม่ได้ยิงมึงแม่งยิงกูตาย3 รอบแล้วเนี่ย
มั่ววะเขาจะไปจับมัน
นั่น
เอายาเสียมันสิมันยิง
เสียงมายิงหรือตัวยิงเข้า
เสียมันยิงตัว นั่นมันยิงมาตัวเสียมันยิงมาตัว
เอา ซาบิน
เสียเอา
กูจะขามึง
เรียบร้อยเอาสิลาก่อนนะมาตรงหัวเอา
ลากมันให้มันตายไปเลยเอา
ได้
เอาคือว่ามันเอาซาบินเข้าไปใส่คือเป็นหมาเกาเข้ามาเนี่ย
ปะเกียมันยิงทิ้งมึงไม่รู้เหรอ
ผมแม่น
มึงนั่นแหละ
แล้วมันก็มาตู่กูว่ากูทำแม่ง
มึงเลย
<laughs> จ่าเลยการหนังกาเขา
อีสัตว์ มึงแน่จริงมึงออกมา สัตว์เอ้
โดนธนูไอ้แดง
ยเหี้ย
มึงยิงซาบินกูตายไม่ต้องพูดเลยเสซาบินกูออกจะน่ารัก
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ยิงปะเกียมันคนยิง
ขึ้นมาตัวนี้ตามมา
เอา
กูอยู่ไหน
เฮาได้ล่าเสียเอา
<laughs> จับจับ
บ่แม่น
จับจับ
บ่แม่นเอาสีถือล่าเอา
เฮ้ยเสียขึ้นมาเสียโดนล่าเสียโดนนายอำเภอล่าเสีย
ใคร
นายอำเภอ
เหี้ยอะไรแม่งอยู่ๆแม่งก็จะมาล่ากู
มึงไปทำอะไรไว้ล่ะ
โคล่าข้าหัวไง
กูต่อยให้เบิด
เสียขึ้นมาเสียมันไปใส่ของมันอีกอะ
มันออกแล้วติ
อะไรกูอยู่กลางทะเลมึงก็มารับกูดิควาย
เอาลุมยิงมัน
แม่งว่ายน้ำยังไงวะเนี่ย
มึงลงไปยังทะเลวะ
ว่ากูจะขี่เรือไง
มึงลงไปทำไมวะมึงว่ายอะไรนะ
อยากขี่เรือ อยากขี่เรือเหรออยากขี่เรือเหรอเอาตัวนินวะ
เรือ 60 บาทกูกินข้าวคนอื่น
เอาตัวกดบี้ตัวกดตัวแส
ก็เบิดแล้วใครยิงหัวแม่ง สังหารมันยิง
มันมีคนตามมาป่ะเจ๊ มันมีคนตามมายิงเราไง
เฮ้ยมันยิงกู ไม่ใช่คนนี่มันก็มานี่ แล้วใครยิงกู
เจ๊หลอนเหรออะไร
ใครยิงกู